ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มีโอกาสลงไปในสนาม แล้วก็ ทำประตูได้ ผมก็ อยากจะให้ของของขวัญให้กับแฟนบอลครับ ให้แฟนบอลเขาได้ดีใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ความรู้สึกก็แบบ โหสุดยอดมากครับทำประตูได้วันนี้ ดีใจครับ มันที่ผมเล่นบอลมานะครับ ก็แบบ แฟนบอลเยอะมากที่นี่ครับ แบบโอ้โหยิ่งมาเรียกชื่อผมอีกโอ้โหผมก็ยิ่งดีใจครับ ขอบคุณแฟนบอลทุกคนครับที่มาเชียร์ครับ เกมวันนี้ก็ช่วงแรก ๆก็ ยังไงอะครับ ก็เล่นดีครับ แต่ มันยังแบบขาดขาดเกินเกินๆนะครับ ตอนที่ได้ประตูแรกแล้วครับ ได้หลังจากได้จุดโทษเสร็จอะครับ มันแบบ มันยังแบบ ผลัดกันรุกผลัดกันรับอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็โอเคเกมโดยรวมครับ ครับผมเอ่อขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะครับ ที่มาเชียร์มาชมในวันนี้ และผมจะ ขอ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อแฟนบอลชาวสุพรรณบุรีครับ ครับผมขอบคุณครับ